สวัสดีครับพี่น้องของลุงสมสมุนไพร มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอต้นชงโค หรือว่าต้นเสี้ยวต้นเสี้ยวนะครับ บ้านเฮาเรียกว่าต้นสมเสี้ยวครับพี่น้อง มีความสูง หกถึงสิบห้า เมตรนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีความสูงลำต้นนะครับสูง ตั้งตรงเรียวกิ่งก้านคดนะครับ ใบออกสีเขียวใหญ่นะครับ นิยมที่สุดก็คือการปลูกที่ได้ง่ายนะครับ ปลูกจากเมล็ดก็ได้นะครับ จากฝักแห้งที่มีความสะดวกและง่าย เป็นต้นที่เกิดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน รวมถึงฮ่องกงและทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่เป็นมงคล มีความเชื่อว่าเป็นต้นที่มาจากเทวโลกความเชื่อในประเทศอินเดียครับพี่น้อง ประโยชน์และธาตุอาหารหลักนะครับ ใบดอกตูมและผักอ่อนสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้นะครับ เอาใบไปต้มไปแกงนะครับ จะมีรสส้ม เปลือกไม้ชงโคยังเป็นแหล่งนะครับ ของแทนนิน ที่นำมาใช้สำหรับย้อมสีได้ ไม้จากลำต้นไม้เนื้อดีมีความแข็งและทนทานนำมาใช้งานนะครับ นี่คือต้นชงโคหรือว่าต้นเสียวเป็นไม้มงคล ปลูกไว้กะให้โชคให้ลาภล่ะครับพี่น้อง สรรพคุณของชงโคแทบทุกส่วนของต้นชงโคสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ สรรพคุณทางยาเช่น รากใช้เป็นยาขับลม ดอกใช้เป็นยาระบาย ส่วนเปลือก รากและดอกเมื่อผสมกับน้ำข้าวสารสามารถใช้ประคองผิวหนังภายนอกที่เกิดแผลผุพองจากน้ำร้อนลวกได้ นี่คือประโยชน์ของชงโคครับ เป็นใบสีเขียวใหญ่ลำต้นสูง ห้าถึงสิบห้า เมตร บางต้นกะเกือบถึง ยี่สิบ เมตรแล้วครับพี่น้อง นี่คือต้นเสี้ยวต้นเสี้ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ลุงสมสมุนไพร ขอบคุณและสวัสดีครับ